สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แคนดี้ รากแก่นตอบชัดๆ โกรธมั้ย โน้ตอุดมพูดเรื่องงานศพพ่อในเดี่ยว 13 นักร้องลูกทุ่งสาวแคนดี้ รากแก่นเผยถึงเหตุการณ์ที่ทางด้านโน้ตอุดมได้นำเรื่องราวในงานศพพ่อของแคนดี้และโทนี่รากแก่นไปพูดในเดี่ยว 13 โดยเจ้าตัวเล่าว่าที่โน้ตอุดมออกมาพูดในเดี่ยว 13 เรื่องไปร่วมงานศพของคุณพ่อนั้น ตนไม่ได้รู้สึกโกรธเนื่องจากที่ผ่านมาก็เป็นแฟนของเฮียโน้ตอยู่แล้ว ก่อนหน้าก็แอบคิดว่าเขาพูดโดยที่แต่งเรื่องหรือเปล่า แต่พอได้ฟังก็ทำให้รู้ว่าเขาพูดเรื่องจริง เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆ หลังจากนั้นก็ได้มีการทักคุยกัน เฮียโน้ตก็บอกว่าเรื่องมันน่าจำ เพราะไม่เคยไปงานศพใคร แล้วเจอเรื่องราวแบบนี้จึงได้เอามาเล่า แต่ส่วนตัวก็มองว่าประสบความสำเร็จแล้วในฐานะที่เป็นแฟนคนหนึ่ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ